โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 17 ท่าน ซึ่งทุกท่านได้นั่งสมาธิและเดินสมาธิ รวมกันวันละ 6 ชั่วโมงอย่างสบายๆ ทั้งยังได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ ได้ช่วยรับบุญพัฒนาบริเวณโดยรอบวัด และออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายร่างกาย และจากการร่วมกันปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ หลายท่านมีประสบการณ์นั่งสมาธิที่ดี โดยได้กล่าวว่า ได้นั่งสมาธิช่วงสายบนภูเขา อากาศเย็นสบายไม่หนาวเกินไป ทำให้ใจนิ่งมากๆ พอใจนิ่ง ใจก็กลับมาอยู่บริเวณหน้าอก ไปไปมามาอยู่นอกตัวและกลับมาในตัว โดยตอนที่กลับมาเพียงแค่ทำความรู้สึกเบาๆว่า ใจกลับมาอยู่ที่ตัว ใจก็กลับมาอยู่ที่ตัวได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเหตุที่รู้ว่าใจกลับมาอยู่ที่หน้าอก เพราะวันแรกพระอาจารย์ได้แนะนำการทำสมาธิ เรื่องความสบาย แบบสบายทางโลก และสบายแบบการทำสมาธิ การทำสบายแบบการทำสมาธิ คือใจอยู่กับตัว จึงทราบว่าใจต้องกลับมาอยู่ที่ตัว มีความสุขมากที่ได้นั่งสมาธิในครั้งนี้ อีกท่านกล่าวว่าก่อนมานั่งสมาธิที่นี่ เคยนั่งสมาธิกันเองและพาลูกๆอีก2คนนั่งด้วยกัน นั่งได้ไม่ค่อยนานประมาณ 10 นาที ฝึกมาอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้ได้สมัครมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิหงิ พอมานั่งในวันแรกมีความรู้สึกว่ามีผลปฏิบัติธรรมที่ดีมากๆ ร่างกายผ่อนคลาย จิตใจเบาสบาย โดยเฉพาะเรื่องการปรับร่างกาย เข้าใจว่านั่งสมาธิแล้วห้ามขยับตัว แต่พอได้มานั่งที่นี่จึงเข้าใจว่าการปรับร่างกายให้สบาย มีความสำคัญมากๆต่อการปฏิบัติธรรม ส่วนอีกท่านเป็นเด็กอายุ 12 ขวบ ครั้งนี้มากับคุณแม่และพี่สาว นั่งสมาธิกับคุณแม่ทุกวันที่บ้าน เมื่อได้มานั่งสมาธิที่นี่รอบที่นั่งดีที่สุด คือรอบสายและรอบบ่าย ช่วงที่นั่งในป่า อากาศโปร่งเบาสบาย ใจกลับมาอยู่บริเวณหน้าอก ด้วยก่อนที่ใจจะกลับมาอยู่ที่หน้าอก พระอาจารย์ได้แนะนำว่า ใจกลับมาอยู่ที่ตัว เพียงแค่รู้สึกลึกๆว่าใจอยู่ในตัว พอตอนนั่งใจก็กลับมาอยู่ที่หน้าอก มีความรู้สึกว่าเมื่อนั่งแล้วใจนิ่งมากๆ ไม่ไปคิดเรื่องอะไรเลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมบุญ News ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมบุญ News ได้ทุกช่องทางครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารแวดวงพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ